สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับ ข้อนี้ก็เหมือนเดิมแหละครับ เหมือนเดิมแหละครับ เหมือนกับข้อ 60แหละครับ ให้แทนดีแทน loading system by equivalent resultant force and couple moment acting at point A นะครับ ก็ไปเจอกันครับ ไปเจอกันว่าทำยังไงดี อันดับแรกผมขอแตกแรงก่อนแล้วกันนะครับ จะได้สะดวกสบายต่อการหา เอ๊ะแตกลงมานี่เป็นแรงกดนะเนี่ย ใกล้มุมใช้ cos 900 cos 30 ไกลมุมใช้ไซน์นะครับ ไกลมุมใช้ไซน์เป็น 900 ไซน์30 900 ไซน์30 มองชัดไหมครับอ่ะน่าจะมองชัดกัน โอเคครับ แล้วไปเริ่มกันดูเลยนะครับ เริ่มดูเลยว่าข้อนี้ทำยังไงดี ก็เหมือนเดิมครับ จะไปรวมแรงให้มันอยู่ที่จุด A นะครับ อยู่ที่จุด A ก็ไปหาซิกมา F sub x ก่อนแล้วกันนะครับ คนไหนจะเขียนเป็นซิกมา R แล้วก็วงเล็บอ่ะจะเขียนเป็นซิกมานะครับซิกมา R แล้วก็ไป sub x นี้ก็สุดแล้วแต่นะครับ ผมขออนุญาตเขียนอย่างนี้เลยแล้วกัน พยายามเอา concept ไปก่อนนะครับ เอา concept ไปก่อน พูดงั้นแหละนะครับ หาข้อแก้ตัวนะครับ <laughs> ซิกมา F sub x มีอะไรบ้างก็มีตัวเดียวเลย โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเลนะครับผม ลมพัดลมเพ 900 ไซน์30 900 ไซน์30 900 ไซน์30 มีค่าก็คือ 450 ครับ 450 นิวตัน ทิศชี้ไปในลักษณะนี้ เขียนทิศชี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องเอาไปหามุมกันต่อเนาะเนื่องจากเป็น 2 มิติ ถ้าเป็น 3 มิตินี่ทิศทางของเขามาในลักษณะที่เป็น Cartesian vector แล้วมาในรูปแบบ IJK แล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปหามุมยากนะครับ ไปดูกันต่อครับ sigma f sub y มีค่าเท่ากันกับ 0 โอ้ เอาชี้ลงเป็นบวกแล้วกันนะครับ ค่าออกมาจะได้เป็นบวกทั้งหมด โอเคครับ ออกมาแล้ว sigma f sub y มีอะไรบ้าง ก็มีตัวแรกครับ ก็มี 300 ครับ กับมี 900 cos 30 ออกมาเลยกลายเป็น 300 บวก 900 cos 30 องศา ได้ออกมามีค่าเท่ากันกับครับ 1079 จุดครับ จุด42 นิวตัน ทิศชี้ลง เอาละครับ เท่านั้นยังไม่พอ เรายังบอกว่า เฮ้ย มันต้องหามุมนะ เพราะเขาเป็น 2 มิติ หามุมแล้วก็ต้องหาว่า FR มันอยู่แถวนี้แหละหา FR ก่อนก็ได้ FR ก่อนเนาะนะครับ เอา FR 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 มีค่าเท่ากันกับนะครับ FR มีค่าเท่ากันกับ root ครับ root fx ยกกำลัง2บวก f ในลักษณะแนวแกน y ยกกำลัง2เลยกลายเป็น 450 ยกกำลัง2บวกกับ 1079.42 ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับ ได้มาเป็นครับ R 1.17 กิโลนิวตันนะครับผมขออนุญาต ประมาณกันเลยแล้วกันนะครับ คุณจะได้ออกมาประมาณ 1,100 กว่าๆนะครับขออนุญาตแปลงออกเป็นกิโลนิวตันก็เลยเหลือแค่ 1.17 กิโลนิวตัน เอาละครับ FR คือ 1.17 กิโลนิวตันมันอยู่แถวนี้แหละครับ คำถามคือเขาทำมุมเท่าไหร่ล่ะ ทำมุมเท่าไหร่ทำมุมยังไง Fx คือ 450 ตัวนี้คือ 1079.42 นะครับ มุมที่กระทำก็คงเป็นมุมเซตาตัวนี้ แล้วเซตามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ล่ะครับ เซตามีค่าเท่ากันกับ arc tan นะครับ arc tan ข้ามฉากชิดฉากและก็ข้ามชิด สูตรไซน์คอสแทนนี่นานะครับ ก็บอกว่านี่ไงก็ข้ามส่วนชิดนะครับ ข้ามส่วนชิดเลขกลายออกมาเป็นครับกลายออกมาเป็น 1079.42 ส่วนด้วย 450 ออกมาเป็นมุมมีค่าเท่ากันกับครับ 67.4 องศาก็วาดด้วยนะเขาออกมาในลักษณะอย่างนี้นะครับในลักษณะอย่างนี้ นี่คือมุมที่เราได้ สุดยอดไหมฮะสุดยอดฮะไม่มีอะไรเลย นะครับไม่มีอะไรเลย ก็ วงกลมไว้สักเล็กน้อย ตัวต่อมาครับตัวต่อมา ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตไปดูกันที่โมเมนต์ ขีดเส้นแบ่งสักเล็ก น้อยนะครับขีดเส้นแบ่งสักเล็กน้อย ขออนุญาตไปดูที่โมเมนต์ครับเพราะว่าอย่าเขียนอยู่ใต้รูปมันจะได้ดูว่าแรงตัวไหนผ่านและแรงตัวไหนผ่านจุดหมุนไม่ผ่านจุดหมุนนะครับขออนุญาตนะครับ ก็ไปดูกันต่อครับ โมเมนต์มีอะไรกระทำกับเขาบ้าง ทุกท่านครับ ก็ไปดูกันขออนุญาตไปอยู่ที่ตัว300มาก่อนเลยนะโมเมนต์รอบจุด A มีอะไรบ้าง ก็คงมีแรง900ไซน์30นี่ผ่านจุด A ไม่ก่อให้เกิดโมเมนต์นะครับ ตัวนี้ไม่ก่อให้เกิดโมเมนต์ก็จะมีอยู่2แรงที่ก่อให้เกิดโมเมนต์ก็900 cos 30นะครับ300นิวตัน แล้วก็โมเมนต์ที่กระทำอยู่ก่อนหน้านี้แล้วทิศในลักษณะที่เป็นทวนเข็มนาฬิกามีค่าเท่ากับ300โอเคครับผมก็เลยขออนุญาตให้ทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวกนะครับทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวก มีเท่าไหร่บ้าง ก็มี300ฮะเอาตัวแรกมาก่อนเลย ตัวต่อมาไปเอา300นะเอามาก่อนเลย ตัวต่อมาขออนุญาตไปดูที่900 cos 30ไอ้900 cos 30ทำให้วัตถุหมุนตามเข็มนาฬิกาเลยออกมาเป็นลบก่อนเลยฮะว่าเป็น900และก็ cos 30องศาระยะห่างคือ 0.75 แล้วก็ไปลบอีกครับว่า ลบของตัวไหนฮะลบของ300ครับที่พยายามโน้มน้าวทำให้วัตถุนี้หมุนตามเข็มนาฬิกาได้กลายเป็น300ครับ และระยะห่างล่ะครับ ระยะห่างมีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ ระยะห่างก็ 0.75 ครับ 0.75 0.75 ครับสิริรวมออกมาคือ 2.25 ถ้ามันเร็วเกินไปนะครับทุกท่านก็หยุดสต็อปแล้วก็ค่อยดูไปก่อนนะว่าเลขพวกนี้มาจากไหนนะครับ อย่าปล่อยผ่านไปนะอย่าปล่อยเดี๋ยวก็บอก นะครับเดี๋ยวพอใกล้สอบแล้วกลับมาทบทวนอีกทีนึงเนี่ยมันจะลำบากนะครับก็ทำเสร็จแล้วก็ผ่านไปนะครับเดี๋ยวไปดูแนวข้อสอบในห้องดีกว่าถ้าพอมีเวลานะครับ ของเรามาตะลุยโจทย์ก็ตะลุยแล้วก็จบตะลุยแล้วก็จบไปนะครับเก็บไว้เป็นเขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์นะครับ ไม่ต้องแบบ ค่อยใกล้สอบแล้วก็กลับมาดูอีกทีหนึ่งนะครับไหนๆก็ดูและเสียเวลาดูแล้วก็เช็คตัวเลขเช็คอะไรให้เรียบร้อย นี่นะครับพูดดีไหมนะ <laughs> อ่ะที่พูดไปทั้งหมดก็คือรอคำตอบให้ทุกท่านกดว่าไอ้ MA นี่มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ ได้ MA มามีค่าเท่ากับลบ 959.5 ครับจุด57 นิวตันเมตรครับ ทิศตามเข็มนาฬิกาออกอาทิตย์ทวนเข็มออกมาเป็นลบแสดงว่าโมเมนต์ที่แท้จริงนั้น 959.57 นิวตันเมตรนั้นมีทิศทางตามเข็มนาฬิกาครับ เมื่อทุกท่านได้ออกมาแล้วทั้งโมเมนต์และก็ทั้งนะครับทั้งโมเมนต์และก็ทั้งแรงเราก็ไปเขียนสรุปครับว่าเราสามารถย้ายแรงมาไว้ที่จุด A นะครับและก็แทนด้วย equivalent resultant force และก็ couple moment ได้อย่างนี้ครับ ก็มีหลอดหนึ่งนะครับหลอดหนึ่งอันนี้ก็เป็นจุด A มีแรงอะไรกระทำกับเขาบ้างก็มีแรงแรงหนึ่งนะครับ ก็ 1.17 กิโลนิวตัน มุมนะครับ มุมมีค่าเท่ากับ 67.4 องศาอย่าลืมนะครับว่ายังมีโมเมนต์ที่กระทำก็ 559.57 นิวตันเมตรในทิศทางตามเข็มนาฬิกาอีกด้วย โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้ครับทุกท่าน ไม่ประมาณนี้แหละก็ทั้งหมดทั้งมวลก็คือแค่นี้นะครับแต่ไหนก็เขียนนี้สวยๆหน่อยนะครับเขียนสรุปให้มันสวยๆหน่อย เพราะว่าเวลาสอบจริงก็ไม้บรรทัดเข้าไปด้วยก็พยายามทำให้มันดูดีนะครับดูดีผมก็จะทำให้เขียนให้ดูดีมากขึ้น นะครับถ้าทุกท่านอยากรู้ว่าดูดีมากขึ้นเป็นยังไงกดติดตามไว้ครับและก็ดูไปเรื่อยๆครับผมตัวหนังสือจะสวยขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งคลิปหลังๆตัวหนังสือก็ยิ่งสวยขึ้นเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นครับกดติดตามไว้ครับทุกท่านครับเราจะได้ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเนาะไปเจอกันในข้อ 62 กันต่อ เดี๋ยว 62 63 เป็น fundamental problem ในรูปแบบที่เป็น 3 มิตินะครับ แล้วเราค่อยไปตะลุยโจทย์กันอีกสักเล็กน้อยก่อนไปเรื่องถัดไป เดี๋ยวไปเจอกันครับ